สวัสดีครับวันนี้ก็พบช่อง เปเจ มาเวล ทู นะครับผม ก่อนจะไปดูคลิปนี้ลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ครับผม เราก็จะมา สร้าง สุสานนะครับผมคือ สุสานนี้เป็นซีรีส์เกี่ยวกับวัดนะครับผมซึ่ง ซีรีส์นี้ใกล้จบแล้วนะครับเหลืออีกตอนหนึ่งนะครับก็จะจบซีรีส์วัดแบบเต็มตัว มันจะมีอยู่สี่ซีรีส์นะครับคือซีรีส์แรกนี้แล้วซีรีส์ที่สองคือเมรุ ที่เราสร้างไปแล้ว อี พี ที่แล้วซีรีส์ที่สามคือ อี พี นี้ครับผมแล้วก็จะมีอีก อี พี หนึ่ง อี พี นี้เราจะมาสร้าง สุสาน นะครับผม ต้องบอกกันเลยว่านี่คือรายการเมืองสร้างเมืองปิดสร้างเมือง ใน Minecraft แบบมั่วๆนะครับถ้าใครอยากให้สร้างเมืองอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์มา ก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับ มาครับผม อี พี นี้นะครับผมเราจะมาสร้างสุสานกันนะครับผม คือจะบอกก่อนเลยว่า ผมได้มาต่อเติมนิดๆหน่อยๆแล้วก็คือการทำเอา แล้วก็ติดไฟแล้วก็ ปลูกต้นไม้นะครับผม มาครับผมเราจะมาพูดก่อนเลยว่า โอ้โห มันจะมีอยู่สามระดับนะครับผมกับ กับศพในครั้งนี้ก็จะมีระดับ ระดับแบบถูกนะครับผม มันก็จะคล้ายๆศพไร้ญาติ อันนี้คือแบบคนมีตังค์อันนี้คือแบบคนรวยนะครับแบบคนรวยตายนะเออประมาณนี้ ซึ่งผมจะขอเอา ถูกก่อนแล้วกันนะครับผม อืมนี่เลย นี่ แล้วเราก็จะวางแบบนี้ ลืมลืม โอเค อันที่สองครับผมวางแบบตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ อันนี้แบบคนไม่ค่อยมีตังค์นะครับแบบ บ้านไม่ได้รวยแบบฐานะไม่ อืม โอเค ต่อไปครับผมระดับ ผมขอสร้างแบบระดับแพงก่อนแล้วกันนะครับ ระดับแพงนะผมจะอยู่ ต้นแบบนี้เลยเอ้ย ไม่ อันนี้คือระดับแบบคนมีตังค์แบบมากๆมากๆมากๆนะครับก็คือจะแบบ นี้เลย อันดับแรกนะครับผม นี่คือเดี่ยวๆเลยนะครับ เออ แปลกๆว่ะ อันนี้คือแบบระดับแบบคนแบบรวย รวยจัดนี่ สมมุติว่านี่คือบล็อกทองแล้วกันนะ โอเค ผมว่าผมต้องเปลี่ยนใหม่ว่ะทุกคน มาครับผม เออ มา ผมจะเอาระดับคนแบบถูกๆเยอะหน่อยนะ มาผมคนมีสตางค์คนนึงนะ ก็จะเป็นแบบนี้เลย แบบ แบบเรียบๆ อันนี้ก็แบบกลางๆ เอาผมเปลี่ยนดีกว่า แบบนี้คือแบบถูก และแบบนี้คือปานกลาง แบบนู้นคือแบบรวยนะครับผม โอเค มา อันนี้คือรวยแต่ไม่ได้รวยแบบเวอร์วังอลังการงานสร้าง โอเค คือคนแบบนี้ก็จะมีเยอะจังนะ นี่คือคนแบบ แบบไม่ค่อยมีตังค์นะครับ นี่เลยคนรวยที่แท้ทรู อันนี้คือแบบรวยแบบค่อนข้างรวยนะ เพราะว่าเราตั้งอยู่ข้างล่าง คือตอนนี้กูงงละผมขอบินก่อนแล้วกัน ซึ่ง อี พี นี้จะมาสั้นๆนะครับผม รวยสักหนึ่งบน แล้วก็จนถึงนี้ส่วนนี้ก็จะเป็น ซึ่งตรงนี้ครับ ถ้าใครสังเกตดีๆ ตรงมันจะเห็นเมรุ เมรุเลยนะครับผม ที่เราสร้างไว้ อี พี ที่แล้ว อันนี้ไม่ใช่ศพแต่อย่างไร แต่อย่างใดนะครับผม มา คือผมอย่างผมที่ผมบอกไปนะว่า อี พี นี้มันมาสั้น ไม่ได้มายาวนะครับผม อันนี้คือแบบ ของมหาเศรษฐีแบบมหาเศรษฐีเศรษฐีอะ อืม ก็บอกแล้วว่าครับว่ามันมาสั้นๆนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ครับ อย่างที่บอกว่ามันมาสั้นๆนะครับผม ผมไม่ได้เอายาวอะไรขนาดนั้นนะครับ เพราะว่า มันคือ สุสานอะเนาะ มันคือสุสานนะเนาะว่า เพราะว่ามัน มันก็แค่สร้างอะไรโง่ๆนะครับผม มา อี พี หน้าเราจะมาสร้างกุฏินะครับผม ซึ่งกุฏิเนี่ยผมจะสร้างไว้ตรงนี้ละกันนะครับ นี่ตรงนี้เลยคือตรงหน้าโบสถ์เลย พอเสร็จจากกุฏิคือต่อไปคืออลังการที่สุดก็น่าจะเป็นโรงเรียนนะครับโอ้ ซึ่งโรงเรียนเราก็จะเอาอยู่ตรงนี้ ซึ่งกุฏิเนี่ยถ้าผมไม่ ผมอยากสร้างหลังวัดอะคืออยากสร้างตรงนู้นเลย แต่ถ้าทำตรงนู้นคือผมต้อง ขยายพื้นที่เพิ่ม ซึ่งต้องดูก่อนว่า ไหวหรือเปล่า ถ้าไหวน่าจะขยายเพราะว่ามัน เอาไว้หน้าวัดมันไม่สวย ก็สำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผม อี พี หน้าเป็นไร รอดูนะผม เพราะว่า เพราะว่าซีรีส์นี้ไม่จบง่ายๆแน่นอนนะ คือเมืองเนี่ยมันยังมาเหลือเยอะเลย ซึ่งพื้นที่ก็เหลือจำกัดแล้วนะครับผม เหลือโรงแรม สวนสัตว์ที่ยังไม่ได้สร้างเลย ก็สำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืม กดติดตามด้วยนะครับผม และอย่าลืมกดไลค์ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย ฟู